สวัสดีค่ะ สำหรับ ผู้ที่อยู่ในลัคนาราศีตุลนะคะ ค่ะเราก็จะมาทำนาย นะคะเกณฑ์ชะตาของชาวลัคนาราศีตุลนะคะในช่วงห่วง เดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะคะก็เป็นพลังงานโดยรวมนะคะเป็นแบบ general reading นะคะอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนอะก็ สามารถรับฟังรับชมและไปปรับสมดุลนะคะกับชีวิตการดำเนินชีวิตของท่านได้นะคะทั้งนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเกณฑ์ลัคนาชาวราศีตุลนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้การงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะในด้านการงานนะคะท่านที่มีงานประจำทำอยู่แล้วนะคะสำหรับบางท่านบางรายนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ท่านมีเกณฑ์นะคะที่จะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานนะคะไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ สำหรับบางท่านนะคะที่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ อยากเปลี่ยนงานอยากลาออกจึงเลยมันเหมือนติดขัดปัญหานี่แล้วแต่เกณฑ์ชะตาบางดวงบางท่านนะคะไม่ใช่ทุกท่านนะคะเหมือนกับว่าอยู่แล้วแบบนะอยากเปลี่ยนอยากอะไรเนี้ยคุณสามารถตัดสินใจนะคะเปลี่ยนงานในเดือนกุมภาพันธ์นี้สำเร็จนะคะหมายความว่าเมื่อคุณตัดสินใจแล้วในเดือนกุมภาพันธ์คุณจะได้งานที่ คุณพึงพอใจเป็นอย่างดีในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ สำหรับบางท่านที่มองหางานใหม่และผู้ที่เพิ่ง สำหรับบางท่านบางดวงเนาะที่เพิ่งบริษัทอาจจะแบบให้ออกจากงานอะไรอย่างเงี้ยแบบเลิกจ้างหรือบางท่านก็ตกงานมาสักพักแล้วแล้วก็แบบเมื่อไหร่จะได้งานในเดือนกุมภาพันธ์นี้ท่านมีโอกาสสูงมากๆเลยค่ะที่ท่านจะได้งานใหม่เริ่มต้นงานใหม่ในเดือนกุมภาพันธ์แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าท่านอยู่เฉยท่านไม่ออกหางานเลยก็คงไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะ <laughs> ท่านก็ต้องไฟท์ด้วยนะคะสู้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้งานนั้นมาเนาะ และท่านที่เป็นเจ้าของกิจการธุรกิจส่วนตัวนะคะ จะมีการเจริญเติบโตขึ้นในเดือนนี้ค่ะนะคะในบางท่านเนี่ยนะคะที่จัดตั้งบริษัท มีกิจการใหญ่โตมีคนงานต้องให้ดูแลมากมายนะคะอาจมีปัญหา <laughs> ที่เกิดขึ้นนะคะเกิดความวุ่นวายแต่ท่านก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ และบางท่านกิจการเนี่ยในเดือนนี้นะคะในเดือนกุมภาเนี่ยอาจจะมีกิจการหลายด้านนะคะทำให้ท่านเนี่ยต้องเหน็ดเหนื่อยหามรุ่งหามค่ำกันเลยทีเดียวแต่ทุกงานทุกกิจการที่ท่านได้เหน็ดเหนื่อยท่านจะผ่านไปได้ด้วยดีและประสบความสำเร็จค่ะ นะคะ ส่วนในด้านของการเงิน ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลนะคะสำหรับบางท่านบางรายที่รอเงินก้อนอยู่นะคะหรือรอข่าวทางการเงินจากสินเชื่อที่ท่านไปติดต่อไว้ท่านมีโอกาสได้รับข่าวดีในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะนะคะแล้วแต่เกณฑ์ชะตาแล้วแต่ดวงนะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนอะท่านก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะว่าในช่วงข่วงเดือนนี้ท่านได้ไปทำติดต่อในด้านการเงินที่ไหนไว้บ้างท่านมีโอกาสได้ข่าวดีนะคะขอให้สู้ๆเรื่องนี้นะคะ สำหรับนักลงทุนท่านจะได้ผลกำไรแต่อาจจะยังไม่มากนะคะเพราะว่า ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ในเมื่อแบบรู้แล้วก็ไปปรับใช้นะว่า ถ้าเกณฑ์ชะตาทักมาแบบนี้ก็อย่าเพิ่งไปลงมากนะคะเอาแบบว่า กลางๆไปก่อนนะคะจะได้ผลกำไรที่แบบ ไปเรื่อยๆแบบมั่นคงนะคะอะไรอย่างนี้ ส่วนการเงินของที่ท่านที่เป็นเจ้าของกิจการหรือทำธุรกิจส่วนตัวท่านจะมีรายรับจากกิจการดีขึ้นตามลำดับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะนะคะก็ดีนะคะทีนี้ไพ่ท่านก็แนะนำว่า ให้ท่านเนี่ยนะคะบางท่านบางรายเนอะไม่ใช่ทุกท่านนะคะเหมือนกับว่าให้ระวังด้านความคิดของท่านเองหากคิดมากจนเกินไปนะคะในบางเรื่อง อาจจะทำให้นอนไม่ค่อยหลับนะคะให้ท่านปล่อยวางบ้างนะคะแล้วคุณเนี่ยนะคะก็จะพบทางออกที่ดีในเดือนนี้ค่ะเพราะว่าสิ่งที่คุณฟันฝ่าอุปสรรคมาอย่างหนัก คุณจะผ่านมันไปได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณขอให้คุณคิดบวกไว้นะคะสำหรับบางท่านบางรายเนาะที่คิดมากอยู่ตอนนี้ขอให้คุณคิดบวกนะคะเพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์ท่านจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังตั้งใจไว้จริงๆนะคะ ค่ะในเรื่องของ ความรัก <laughs> ความรักนี่นะคะสำหรับคนโสดนะคะ บางท่านนี่ถึงกับไปขอพรกันเลยทีเดียวว่า ขอพรว่าขอให้ลูกเจอรักดีๆรักแท้กับเขาบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะทีนี้เนี่ย แน่นอนค่ะเมื่อท่านขอพรไปนะคะบางครั้งเนี่ยก็อาจจะมีทั้งคู่กรรมคู่เวรคู่ดีมาให้ท่านเลือกไปหมดท่านก็จะงงในเดือนกุมภาพันธ์นี้เพราะฉะนั้นขอให้ท่านตั้งสติให้ดีนะคะสำหรับคนโสดให้สแกนกรรมดีๆนะคะเพราะจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบคุณเยอะมากจนบางครั้งคุณอาจจะงงว่าคนไหนเป็นแบบไหนให้คุณใช้ วิเขาเรียกอะไรอ่ะค่อยๆคบค่อยๆคุยค่อยๆสังเกตเนี่ยในเมื่อคุณเข้ามาฟังแล้วถ้าพลังงานมันตรงคุณก็เอาคำพูดของฟ้าไปวิเคราะห์คิดดีๆว่าเฮ้ยเคยฟังช่องนี้แล้วเขาแนะนำเรื่องนี้มาแล้วจริงด้วยมีคนมาจีบเยอะแยะไปหมดให้คุณคิดไตร่ตรองและค่อยๆดูนะคะอย่าใช้อารมณ์ตัดสินใจเพราะคุณอาจจะตัดสินใจเลือกพลาดถ้าเลือกพลาดนี่ คุณจะลุ่มหลงอยู่พักหนึ่งมันเป็นคู่กรรมไปเลยนะคะมันจะเป็นแบบเหมือนรักสามเศร้าเพราะฉะนั้นเนี่ยฟ้าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ถ้าพลังงานนี้ตรงขอให้คุณเอาไปปรับใช้นะคะและคุณก็เลือกให้ดีวิเคราะห์สังเกตให้ดีว่าเขามีใครไหมเพื่อที่จะได้ไม่เป็นอย่างที่ฟ้าแนะนำเนอะและก็ให้คุณใจเย็นๆนะคะเพราะว่าคุณจะได้พบทั้งคนดีและไม่ดีเข้ามาขอให้คุณโชคดีและเลือกให้ถูกนะคะให้คุณดูดีๆนะคะคุณก็ใช้เซนส์ของคุณหรือคุณก็ถามคนรอบข้างก็ได้นะคะคนที่เข้ามาแต่ละคนเป็นอย่างไรนะคะให้แบบ เหมือนว่าถ้าคุณชอบใครจริงๆก็ให้เขาพาคุณไปเปิดเผยอะไรอย่างนี้ก็ได้เนอะแบบถ้าเขาดูมีความลับคุณก็ไม่ต้องไปคบนะคะคุณคนโสดในเดือน กุมภาพันธ์เนี่ยค่ะให้คุณมีสติให้มากๆนะคะคุณจะได้ไม่พลาดเนอะ ส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจนมาสักพักแล้วก็เหมือนกับว่าทั้งคุณและเขาโสดจริงๆแล้วก็คบกันมาได้สักระยะแล้วเหมือนกับ ในแบบว่าเมื่อไหร่จะได้ตกลงปรงใจเป็นแฟนกันในเดือนนี้แหละค่ะเป็นข่าวดีมากสำหรับสถานะไม่ชัดเจนนะคะพวกคุณจะได้ตัดสินใจตกลงคบกันเป็นแฟนนะคะสำหรับบางท่านที่คบกันมายาวนานแล้วนะคะหลายปีและเป็นแฟนกันมาหลายปีแล้วยังไม่ได้แต่งสักทีมีโอกาสมากในเดือนนี้ว่าเขาอาจจะขอคุณ มั่นหมายคู่ของคุณนะคะเหมือนกับคุยกันเรื่องมั่นหมายแต่งงานมีโอกาสสูงมากๆในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ส่วนท่านที่มีคู่ครองครอบครัวให้ระวังให้จงหนักนะคะเพราะในเดือนนี้เหมือนจะมีวิบากกรรมเก่าด้านอารมณ์นะคะเหมือนกับว่า คนมีคู่นะเหมือนกับ มีสิ่งล่อตาล่อใจเพศตรงข้ามเข้ามานู่นนี่นั่นทำให้ท่านเกิดอาการหวั่นไหวได้นะคะอย่าทำเชียวนะคะเพราะว่ามันจะทำให้ครอบครัวคุณมีปัญหาเกิดความ บาดหมางของขุ่นข้องใจกันได้นะคะจะเกิดการหึงหวงหวาดระแวงกันในเดือนกุมภาพันธ์นี้และถ้าไม่อยากให้เหตุการณ์ตามพลังงานหน้าไพ่ เป็นเช่นนี้ในเมื่อคุณมาฟังแล้วพลังงานมันใกล้เคียงกันก็ขอให้คุณเอาไปปรับสมดุลการใช้ว่าเฮ้ยตอนนี้มาแล้วความลุ่มหลงเริ่มมาแล้วแล้วเราไม่อยากให้ครอบครัวเรามีปัญหาใช่ไหมอ่ะเราตัดนะคะถ้าคุณทำได้เช่นนั้นเนี่ยคุณพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ก็ของท่านที่ท่านนับถือบูชาอยู่ในเกณฑ์ชะตาของชาวราศีตุลเนี่ยนะคะท่านก็จะส่งดลบันดาลเนี่ยความรักความสมหวัง ในครอบครัวของคุณให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะถ้าท่าน ตัดกิเลสลุ่มหลงอันนี้ไปได้นะคะเพราะว่าเดือนนี้ท่านต้องสู้กับกิเลสหน่อยนะคะค่ะสำหรับชาวราศีตุลในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ก็ไม่มีอะไรมากแค่ต้องมีสตินะคะแล้วก็มีความอดทน มั่นคงในความรู้สึกของตัวเองให้มากๆมีความหนักแน่นให้เยอะๆและทุกอย่างจะผ่านไปได้ดีก็ขอให้เฮงๆปังๆโชคดีนะคะทั้งการงานการเงินความรักครอบครัวมีความสุขสมหวังนะคะหาก ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ